The Grudge บ้านผีดุ The Grudge 2020 บ้านผีดุการกลับมาอีกครั้งของบ้านผีเฮี้ยนที่ไม่ว่าใครกล้าเหยียบเข้ามา มีเพียงความตายเท่านั้นที่คอยอยู่ หนังผี The Grudge บ้านผีดุ 2020 ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังกลุ่มของหนังผีที่หลายคนอาจรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างจูออน ที่ต้นฉบับเป็นของประเทศญี่ปุ่น แถมยังเป็นหนังผีที่สั่นประสาทของผู้คนทั่วโลกในระดับตำนานมาอย่างยาวนาน ซึ่ง The Grudge บ้านผีดุเองก็เป็นภาค reboot ของหนังผี The Grudge ที่ฉายไปเมื่อ 2004 โดยหยิบนำเอาชื่อเดียวกันมาใช้นั่นเอง ส่วนในภาคปี 2020 จะมีความน่าดูเทียบเคียงกับต้นฉบับหรือไม่นั้น ลองมาติดตามรีวิวแบบไม่ต้องกังวลกันได้เลย The Grudge บ้านผีดุ เป็นเรื่องราวของนักสืบ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มันดูน ที่ได้ตามสืบสวนคดีฆาตกรรมปริศนาที่เกิดขึ้นในย่านชานเมือง ก่อนที่การสืบสวนจะค้นพบว่าความสยดสยองที่เกิดขึ้นจากคดีต่างๆ หัวลูกศรได้ชี้ตรงกลับไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็ไม่ควรเปิดประตูก้าวเข้าไปข้างในอย่างเด็ดขาด หนังผี The Grudge บ้านผีดุ 2020 มีข้อดีในส่วนของนักแสดงที่สามารถสวมบทบาทของตัวละครแต่ละคนออกมาได้เป็นอย่างดี มีหลายเหตุการณ์ที่ค่อนข้างโอเค ที่จะทำให้เกิดบรรยากาศของความสยองขวัญขึ้นมาได้ และการดูหนังเรื่องนี้อาจจำเป็นที่จะต้องเตือนสติของตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า เรื่องราวกำลังอยู่ในช่วงเวลาใดกันแน่ เรียกได้ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้สติในการติดตามเรื่องราวพอสมควรเลยทีเดียว ในส่วนของจุดด้อย คงต้องยอมรับว่า The Grudge บ้านผีดุนั้น มีโครงเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนแอ โดยพยายามใช้เรื่องความสัมพันธ์ของเวลาที่เหลื่อมกันในบ้านผีสิงของเหยื่อหลายๆ คนมาเล่า แต่แทนที่จะทำให้รู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ทรงพลัง มันกลับทำให้ไม่สามารถโฟกัสความสนใจในเรื่องราวทีละเรื่ององค์ได้อย่างที่ควร การถ่ายทำเองก็ไม่ได้ดี มีฉาก jump scare ที่ไม่จำเป็นหลายต่อหลายครั้ง ส่วนของเนื้อหาเองก็ไม่ได้อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านผีสิงเพิ่มเติม เป็นเพียงการขายความสยองขวัญภายใต้งบประมาณที่ต่ำเท่านั้น หากนำ The Grudge บ้านผีดุ 2020 ไปเปรียบเทียบกับจูออน ที่ฉายไปนานนับ10 ปีพบว่าหนังต้นฉบับยังคงคุณค่าในเรื่องของบรรยากาศความสยองขวัญได้มากกว่า และมีการเล่าเรื่องราวที่เข้าใจได้ง่ายดายมากกว่าเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ดังนั้นการ reboot ของหนังผี The Grudge บ้านผีดุ 2020 ในครั้งนี้ดูแล้วจะจบลงด้วยความรู้สึกประมาณว่า ไปดูหนังเรื่องอื่น ก่อนจะเป็นการประหยัดเวลามากกว่า